เรื่องไม่เล็กสำหรับคนตัวเล็กๆ เด็กเลยมีเรื่องที่ต้องบอก
สำหรับหนูได้ยินคำว่าเด็กมีเรื่องนะคะหนูนึกถึง เหมือนรู้สึกเหมือนเด็กเป็นเด็กเกเรยังไงอย่างนั้นนะคะ บางทีเด็กในบ้านก็อาจจะไม่รู้ประวัติความเป็นมาของตัวเองค่ะเด็กในท้องถิ่นก็อาจจะไม่รู้เลยว่าบรรพบุรุษของตัวเองเนี่ยเป็นใครมาจากไหนอะค่ะ
หนูอยากให้คนในชุมชนของเราค่ะได้รู้จักตนเองว่าที่มาของตนเองนั้นมาจากที่ไหน หนูก็เลยคิดจะทำสารคดีเรื่องนี้ขึ้นมาค่ะ
ประชาสัมพันธ์อีกครั้งนะคะไปถึงเพื่อนๆน้องๆนะคะ ที่อยู่ด้านนอกโรงเรียนนะคะ ก็ขอให้น้องๆนะคะรีบๆเข้ามาภายในโรงเรียนได้แล้วนะคะ ตอนนี้นะคะก็ถึงเวลาทำความสะอาดแล้วนะคะ ขอให้เพื่อนๆน้องๆนะคะลุกขึ้นมาช่วยกันทำความสะอาดเขตบริเวณรับผิดชอบด้วยนะคะ
ส่วนใหญ่ภาษาที่พูดกันในห้องจะเป็นโซ่แล้วก็ยอแล้วก็กะเลิงค่ะ ถ้าถามว่าฟังภาษาโซ่ก็ฟังออกเป็นบางคำค่ะบางคำก็ฟังไม่รู้เรื่อง เด็กในห้องเรียนนี้ก็จะมีมาจากเผ่าโซ่เผ่ายอแล้วก็เผ่ากะเลิงค่ะ เผ่าไทโซ่ค่ะ เผ่ากะเลิงค่ะ เผ่ากะเลิงค่ะ
โซ่เวลาเราไล่มาเราก็จะออกเสียงว่า
เซถ้ากะเลิงเซ
หมาภาษาโซ่เรียกว่าอาจอค่ะ
กะเลิงก็หมาธรรมดา โอ้ยโอ้ยโอ้ย ย่อย่อตัวเองย่อไม่นี่นะ
เราลองมาภาษายอ
หมาภาษายอคือม่า เวลาไล่หมาคือเซ
เวลาโซ่เรียกหมาจะเรียกว่า หรือไม่ก็เออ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 เอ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 ประมาณนี้ค่ะ
ถ้ากระเลิงเรียกมาจะนั่นนั่นแอะแอะแอะ
ยอก็คือ เออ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 
โซ่ก็สำเนียงของภาษาโซ่ก็จะออกเหมือนเขมรนะคะ แต่ถ้าสำเนียงยอก็จะคล้ายๆกับกระเลิงแต่แค่เสียงเขาจะมันจะช้าไปค่ะ เอื้อนนะคะ มันจะเป็นเสียงคล้ายๆเสียงเอื้อน มันช้า
ในกลุ่มก็จะพูดภาษา โซ่ยอกระเลิงนี่ค่ะลาว ส่วนใหญ่ก็ จะกระเลิงกับโซ่นี่ค่ะเยอะ หนูกับปุ๊กก็พูดโซ่พูดลาวได้แล้วก็แพทกับ สาวก็จะพูด กระเลิงค่ะ
ถ้าในโรงเรียนก็ส่วนใหญ่คนก็จะพูดภาษากะเลิงแล้วก็ภาษาโซ่ค่ะ แล้ว ต่อมาก็จะเป็นภาษายอค่ะ
สามคนนี่มาเล่าอะไร นั่งให้มันเข้าที่ นั่งให้มันเข้าที่เหมือนผู้มี
นักเรียนเราทุกห้องทุกชั้นจะมีเด็กคละชาติพันธุ์กันคือมีไทโส้ไทย้อไทกะเลิงทุกห้องทุกชั้นนะคะก็ไม่มีปัญหาอะไรในการอยู่ร่วมกันนะคะ แม้ภาษาไม่มีความแตกต่างกันก็จริงแต่เวลาสอนเราก็ใช้ภาษากลางในการสื่อสารนะคะก็เลยไม่เป็นปัญหาในการจัดการเรียนการสอนของเรานะคะเพราะว่ามีภาษากลางในการสื่อสารส่วนภาษาถิ่นเด็กๆก็จะใช้สื่อสารกันนอกห้องเรียนที่ไม่เป็นทางการนะคะ
1 2 3 1 2 3 1 2ตอนนี้นะคะเรากำลังสอนน้องๆรำโซ่ทางว่างค่ะ ตอนคาบน้องครอบน้องว่างค่ะ เราก็จะมาสอนกันที่หอประชุมค่ะ ก็เพราะว่าโซ่ทางบ้างค่ะ เป็น เอกลักษณ์อย่างหนึ่งของชนเผ่าไทโซ่ค่ะ โรงเรียนของเรานะคะจัดกิจกรรมโครงการพี่สอนน้องค่ะ จะเป็นรุ่นพี่นะคะม.3 หรือม.2 มาสอนรุ่นน้องประถมค่ะ เพราะว่าโรงเรียนของเรามีนโยบายให้นักเรียนทุกคนรำโซ่ทางว่างเป็น 100% ค่ะ
สัดส่วนของชาติพันธุ์ในโรงเรียนก็จะเป็น เยอะที่สุดก็คือไทโส้ค่ะ โยนี่จะน้อยมาก จะมีเฉพาะในกลุ่มของมัธยม ส่วนกะเลิงก็ อยู่ในระดับที่กลางๆ คือรองจากไทโส้ โซ่จะเยอะ แล้วก็ไทกะเลิง แล้วก็ไทโส้ ไทโย
เปลี่ยนอย่างอื่นนะผู้ใดเนาะเนื้อตื่นมาเนื้อ ปูปลาใครเนาะ มันก็มีดิปูปลา กบหรือไม่ไปนะ
ค่ะสำหรับวิถีชีวิตของชนเผ่าไทโส้นะคะ ตื่นเช้ามาก็ต้องมาทำบุญตักบาตรค่ะ เพราะว่ามันเป็นวิถีชีวิตอยู่แล้วค่ะ ก็จะมีการมาจัดพิธีกรรมอะค่ะ เกี่ยวกับ พิธีกรรมเป็นวันเข้าพรรษาวันออกพรรษาอะไร วันหัวข้าวประดับดินก็จะมาจัดกิจกรรมกันที่วัดค่ะ มาทำพิธีกรรมกันที่วัด ชาวไทโส้ก็จะดำเนินชีวิตมาอย่างนี้ก็นานแล้วค่ะ ตั้งแต่บรรพบุรุษอะ
ชาติพันธุ์ก็หมายถึงว่ากลุ่มคนที่มีวัฒนธรรม มีรากเหง้าทางวัฒนธรรมที่แตกต่างกัน มันจะมีพื้นของภาษาและวัฒนธรรมที่แตกต่างกัน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือของเราเนี่ยมีความหลากหลายของชาติพันธุ์มากมายนะคะ อาจจะกล่าวได้ว่ามีถึงประมาณ 14 กลุ่มชาติพันธุ์ ซึ่งถ้าหากว่าเราไปดูในพื้นที่นะคะ มันจะพบว่ากลุ่มชาติพันธุ์ที่มาจาก อพยพมาจากทางฝั่งซ้ายของแม่น้ำโขง ซึ่งในปัจจุบันนี้ก็คือประเทศสป.ลาวใช่ไหมคะ คราวนี้เขาก็เลยจะเดินทางเข้ามาอพยพเข้ามาในเขตภาคตะวันออกเฉียงเหนือของไทย ซึ่งเราจะพบมากว่า ทางภาคอีสานตอนเหนือนะคะ ก็จะมีกลุ่มชาติพันธุ์หลากหลายกลุ่ม ทั้งภูไทยกะเลิง โซ่ ย้อนะคะ แล้วก็ถ้าลงมาทางล่างๆหน่อย ทางสุรินทร์ก็จะมีกุยกวยสวยใช่ไหมคะ คราวนี้มันก็ทำให้ ในภูมิภาคตะวันออกเฉียงเหนือของเราเนี่ยมีความหลากหลายทางวัฒนธรรม แล้วก็มีความหลากหลายของกลุ่มชาติพันธุ์ด้วย
ผู้ที่พื้นก็ต้องแจ้งผู้เดียวเอายกมือใครจำไม่ได้ยกมือธวัชช้า
ชุดที่เขาใส่มาทำบุญนะคะ
เอา
ก็จะเป็นชุดพื้นเมืองค่ะ หรือว่าภาษาท้องถิ่นเรียกว่าชุดโซ่ จะแต่งกายกันมาจะนุ่งผ้าถุง แล้วก็จะใส่เสื้อที่เป็นถ้าผู้ชายก็จะใส่เสื้อมะฮ่อมค่ะ ถ้าผู้หญิงก็จะใส่ชุดพื้นเมืองแขนยาวแล้วก็มีแถบสีแดง สำหรับชุมชนบ้านโพนจานนะคะ เด็กหรือว่าผู้ใหญ่ก็จะมีชุดพื้นเมืองนะคะ เอาไว้ใส่ประจำเป็นชุดของตัวเอง เป็นชุดเอกลักษณ์ของตัวเองอยู่แล้วค่ะ เอาไว้มาใส่เวลาประกอบพิธีกรรม เอาไว้มาใส่เวลามาทำบุญประมาณนี้ค่ะ
พระธรรมเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา
ชุดที่เราใส่ในวันนี้ก็จะเป็นชุดพื้นเมืองนะคะ หรือภาษาที่ท้องถิ่นก็เรียกว่าชุดโซ่นะคะ ถ้าประจำนักเรียนก็จะแต่งประจำวันศุกร์ค่ะ
อันนี้ก็ แพรเก็บค่ะ
ผ้าสบาย
แพรเก็บที่ไทโซเขาเรียกกันหรือว่าคนไทยเขาก็จะเรียกผ้าสบายค่ะ
เวลาจะถ่ายจะต้องเข้าใจ
จะเห็นชุดแบบนี้ได้ที่จะเห็นนะคะก็อยู่ในชุมชนนะคะผู้เฒ่าผู้แก่ในชุมชนจะใส่กัน
ยายตั้งจิตอธิษฐานให้ดีให้จิตให้เป็น มาเมตตาบริสุทธิ์
พอดีมีพี่ทางมนุษยวิทยาสิรินธรได้เข้ามาชักชวนให้ร่วมอบรมโครงการ เรื่องเล่าจากบ้านฉันนะคะเราก็เลย ว่ะ บ้านเราก็มีสิ่งดีๆทำไมเราไม่อยากให้คนอื่นรู้บ้าง ว่าบ้านเราน่ะมีสิ่งนี้ มีภาษาโซ่นะมีชื่อโซ่นะมีเอกลักษณ์ของความเป็นโซ่นะค่ะทำไมเราไม่อยากเอาคนอื่นไปไม่อยากเอาเราอะชุมชนเราไปเผยแพร่คนอื่นบ้างค่ะ
เลือกพื้นที่นี้เนี่ยด้วยความสำคัญของพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ที่มีกลุ่มชาติพันธุ์อยู่ แล้วก็กลุ่มชาติพันธุ์ของที่นี่คือไทโส้นะครับเนื่องจากว่าเราเห็นว่าเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ที่เดิมเนี่ยไม่ค่อยมีคนรู้จักว่าเขาเป็นใครนะครับ แล้วก็ ขณะเดียวกันเนี่ยเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ที่มีอัตลักษณ์เฉพาะตัวสูงมากนะครับ มีวัฒนธรรมประเพณีของตัวเองที่ชัดเจนมาก มีการแต่งกายเฉพาะตัวมากนะครับ เราเลยสนใจกลุ่มนี้แล้วอยากจะดูว่าเด็กรุ่นใหม่ๆในชุมชนโพนจานเนี่ยมีการรับรู้หรือความเป็นไทโส้อยู่หรือเปล่านะครับ
แล้วก็ให้ มีแห้ง หน้าปลากับลูก
เราก็เลยเลือกที่จะไปทำในพื้นที่ไทโส้ครับ
พอน้อยจังปั้นเขาพันจังแวง
พื้นที่วัดโพนจานครับ
เราเปล่านี่แหละกับลูกศิษย์ลุงโยงกับมาแล้วเบิ่งขัน ผู้ใดสิมีผีไหมโอ้เพียงลงสนามเฮาเอ้มีขันแปดไว้หน้าขันห้าไว้หลัง
พอที่มาพี่เขามาสอนนะคะ อันดับแรกเลยที่พี่เขาให้ทำก็คือจะให้ตั้งคำถามค่ะ ตั้งคำถามเกี่ยวกับเรื่องที่เราสนใจ แล้วก็เรื่องที่เป็นจุดเด่นของชุมชนเราอะค่ะ พอตั้งคำถามเสร็จนะคะ พี่ๆเขาก็จะพาลงพื้นที่ไปเก็บข้อมูล เกี่ยวกับเรื่องที่เราศึกษาค่ะ เราไปเก็บข้อมูลเราก็ต้องมาเรียบเรียงว่าตัวไหนที่สำคัญ ตัวไหนที่ไม่สำคัญเราก็จะตัดออกค่ะ
มีหมดแล้วนะสร้างมากให้ปีมูลได้ปีน้ำเข้ารูมี
เห็นเนาะยามลูกศิษย์ไปยามลูกหลานนะคะไปหาไม่อันหาแล้วเขาก็สิยินบางคนก็เป็นผู้ชายยินเรานี่
ยินแหละพอน้ำส้มน้ำหอม
เด็กกลุ่มหนึ่งเนี่ยเขาเลือกทำเรื่องภาษาโซ่
ต้นเราไป
ตอนแรกเขาจะทำเรื่องภาษากลุ่มนี้เขาจะทำเรื่องภาษาแล้วก็ถามว่าเอ๊ะ เวลาทำภาษาจะนำเสนอยังไงล่ะ ประวัติภาษาเหรอวิธีการพูดเหรอ ก็ถกเถียงกันอยู่นานมากทำให้เด็กเขาเกิดไอเดียใหม่ๆขึ้นมาเรื่อยๆนะครับจนเขาได้ว่าเอ๊ะหรือเราจะต้องเล่าความเป็นมาไหมถ้าว่าโซ่เป็นใครแต่เล่าโดยใช้ภาษาโซ่ เพราะฉะนั้นสารคดีเรื่องหนึ่งจึงใช้ภาษาโซ่ทั้งเรื่องเลยฮะสัมภาษณ์คนเฒ่าคนแก่ในหมู่บ้านเป็นภาษาโซ่หมด
มานะมาได้โหลไป ต้นจานนะคะ ภาษากลางเรียกว่าต้นทองกวาวอะค่ะ ภาษาพื้นบ้านก็เรียกต้นจานนะคะ แล้วทีนี้ที่ตั้งถิ่นฐานของบ้านโพนจานก็เป็นพื้นที่สูงอะค่ะ แล้วก็มีต้นจานก็เลยตั้งชื่อว่าบ้านโพนจานนะคะ โพนหมายถึงพื้นที่ที่สูงอะค่ะ
สาวตอนนี้เราจะไปไหนกันเอ่ย
เราจะไปบ้านหางนะคะ ที่ชนเผ่าไทโส้ได้ย้ายมาอยู่ที่บ้านหางค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะว่า
ค่ะ
อะไรและได้เปลี่ยนและได้ย้ายมาอยู่ที่บีนาจารหรือบ้านโพนจานในปัจจุบันค่ะ ที่ชาวโพนจานข้ามมาจากฝั่งโขงนะคะ แล้วก็มาตั้งถิ่นฐานอยู่ที่บ้านหางเนี่ยค่ะ ชาวโพนจานก็จะอยู่แถวนี้นะคะ ที่เป็นบ้านหางแล้วก็เกิดโรคระบาดแล้วก็ได้ย้ายไปอยู่บ้านโพนจานณปัจจุบันนี้อะค่ะ
ท่วมน้ำให้เยอะ
บ่อน้ำตัวนี้จะมาตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษอะค่ะ เวลาจะใช้น้ำอาบน้ำก็ต้องมาตักอยู่ที่นี่ขึ้นไปอาบอะค่ะ
ภาษาโซ่เขาเรียกว่ามาซาง
บ่อสร้างมันห้าง
มาซางค่ะ มาซางแปลว่าบ่อน้ำค่ะ
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็จะไป บ้านล้างต้นผึ้งนะคะ ค่ะเรานะคะก็จะไปหาคุณตาคึมค่ะ
ตอนนี้นะคะคุณตาจะอยู่ข้างบนนะคะ คุณตาเพิ่งขึ้นไปค่ะ
ใจอีกดังอีกตอนไหนเมน่ะ เข้าใจฮะไหน
ไฮเยอะคือเตี้ยกิแหละคือไฮละวอแต่ดูนกิแหละ
วิเรื่องเพิ่งในเพราะว่าน้องจะดอกวิเรื่อง
เนาะ
วิเรื่องต้นพึ่งโอ้สกี้เลยแต่เขียนพึ่งนั่นปปอกปกะโอ้สกี้เลยอันมักกะแต่ว่า วิเรื่องในเพราะว่าแต่กี้ในมีแต่ว่า
เราสัมภาษณ์คุณตาคึมกุจนาเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของบ้านร้างต้นผึ้งค่ะคุณตาได้ทราบจากคุณพ่อของคุณตาเพราะว่าคุณตาชอบฟังนิทานจากคุณพ่อเล่าให้ฟังก็เลยเข้าใจ
พวกนี้แต่ต้นศึกษาเข้าใจ จำไว้
รู้เกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของบ้านร้างต้นผึ้งค่ะ
จัดนี่แหละ นี่แหละภาษามีค่าตอนไหนแหละจึงไปช่วยนึกกระโว อายกอายุภาษาเนี่ยอน สอนจิโอ้ภาษาเนี่ยเมื่อไม่ภาษาเมื่อแต่งบืนภาษาไปเกิด ก็เจอ
คุณครูบอกว่าภาษาโซ่เนี่ย การวิธีอนุรักษ์ก็มีอย่างเดียวคือต้องบอกให้ลูกหลานพูดกันทุกวันไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ไม่ให้ลืมให้พูด
คุณตาเล่าว่าภาษาโซ่นี้จะใครจะซื้อก็ไม่ได้ เพราะว่ามันมีค่ามากค่ะ จะเอาเงินเป็นร้อยล้าน มาซื้อมาแลกซื้อก็ไม่ได้ เพราะว่าคนโซ่เท่านั้นที่จะพูดได้ค่ะ
ได้ภาพหรือว่าวิดีโอที่เราต้องการครบแล้วนะคะ เราก็จะมาเลือกเอาเฉพาะหัวข้อที่สำคัญเกี่ยวกับที่สัมภาษณ์คุณตาค่ะ อันไหนที่คุณตาให้คำสัมภาษณ์ออกนอกประเด็นหรือเราไม่ต้องการเราก็จะตัดค่ะ กระบวนการตัดต่อนั้นหนูจะเป็นคนรับผิดชอบเองค่ะ
เอาต่ออันต่อที่จะ
ในการที่เราจะเลือกภาพให้มันมาต่อกันนะคะ เราก็ต้องเลือกภาพที่มันสัมพันธ์กันค่ะ อย่างเช่นเลือกเอาป้ายทางเข้าหมู่บ้านนะคะ แล้วก็จะเลือกเอาป้ายทางเข้าหมู่บ้าน แล้วก็จะมาเป็นหมู่บ้านอะไรประมาณนี้ค่ะ ให้มันสัมพันธ์กันนะคะ
ค่ะสำหรับในสารคดีของเรานะคะ ที่เราเลือกใช้ภาษาโซ่นะคะ ก็เพราะว่าเราอยากให้คนในชุมชนนะคะรู้จักภาษาโซ่ คนอื่นได้รู้จักภาษาโซ่ของเราค่ะ
ถ้าในการทำงานนะคะ ถ้าเราเลือกที่จะพูดเป็นภาษาโซ่ก็ต้องอาศัยปุ๊กเป็นคนแปลค่ะ เพราะว่าปุ๊กเป็นคนโซ่ค่ะ แล้วก็ให้ปุ๊กเป็นคนแปลแล้วก็จะเขียนซับใส่ค่ะ ต้นพึ่ง การทำงานก็ยากอยู่ค่ะ แต่ก็ต้องอาศัยการทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมค่ะ ก็ นิดหน่อยค่ะ ก็จะถึงขั้นกระบวนการสุดท้ายแล้วค่ะ จะเรียบเรียงตัดต่ออะไรเสร็จแล้วก็ขั้นกระบวนการสุดท้ายก็คือฉายโชว์ค่ะ
อยากให้เขาสนใจว่า เราก็เป็นโซ่ แล้วทำไมเราต้องลืมโซ่ด้วย ในเมื่อเราเป็นโซ่ เราไม่กลัวที่เราจะเป็นโซ่ เราภูมิใจค่ะ รออเซมเอยเซมอายเบเบียออกเงียยอามีอาเวีย กอนเจ้าคุณหะผู้ใด ในปันพญาระโวของอาเมียโทรภาษาโซปันเอกลักษณ์ของอาเมียโทร ละกวยโทรปันละกวยเอิดตังประเทศไทย
ก็สมัยบรรพบุรุษให้ในกา แต่ทเม็ดเกกาโชให้ในกย่างเงือเต็มตู้เลี้ยวเกนะย่างเต็มตู้เลี้ยว ย่างตรงเลี้ยวเกในโชให้ในส่วนมากสิบอยมองเด้อ แต่จ้อยมองเอิญเนี่ยมองเหมาะมองที่อุดมสมบูรณ์อันต้องมีเด้อเนาะมีเด้อมีซับเกนะ
วีลโพนจานไทย ปันวีลที่มีอัญญาโท เปเอิดตีในดูนเจอ อเนียยบีมเปีย เปียนินึกระโวโทเอิดจนกูสงไงใน อัญญาโทให้ไปพินิจอะไรเนื้อเต็มะ
เลิกเต็มทุกห้อง
อ๋อเนื้อเต็มทุกข้องอ่ะเจออะไรเปอะเอิด
เพราะอ่อนวีตรงคำ
ตรงเพิ่งนะ เจอ อะไรหลดกระเต้า
อากาเต้าวันละ
อันกระเต้าอัน
ละละตะกี้
อะไรหลดเปิด
เปิดเสียง
วีนเลี้ยงอะไรเนาะเจออะไรกระเต้าอีก
อากาเต้าอีกไอ้กุยดิ
เปิดทางลูกลากวิน วิริยะตุเพิงแต่แบบ พอดีเกิดโรคระบาด ที่เขาเป็นใหญ่ดิตะกี้กับในวิลอาจารย์ไหนตั้งอติวิอาจารย์ไหนติดตุงเลย เธอก็เกิดโรคระบาดอีกตะกี้ก็ได้เกิดโรคระบาดย้ายไปเนี่ยละเปิดไปจากกระจายอีกต่างคนต่างเปิดบางกลุ่มก็ย้ายเจ้าจะไหน ไปตั้งโรคลากกันไหน พันตั้งเป็นวิโพจาร
คือวิน บาลังต้นพึ่งเนาะจีนอย แต่กีเนาะ
ภาษาโซ่ให้ละวิเรียงต้นพึ่งนะโว้สิละเป็นภาษากลางละบ้านร่างต้นพึ่ง
ภาษาดังไปปันโลละจะอดอกไปบาลังต้นพึ่ง
เพราะว่าอันนี้ พึ่งเยอะโว้สิละผู้จะย้อนพอสมาใบมันไหนก็ พึ่งในเยอะแยะได้แต่กี่เดี๋ยวมีมะม่วงไปแล้ว ตะเนิ่มเลยของ เนิ่มบึ้ลกับไปแล้วตะเนิ่มแต่เราเกี่ยวกับยังมันตะเนิ่มไปเลยนะลอยเดิมมันเดินกินเจ้ากินเจ้เลย
กูสงไงในก่อนเจ้าอัญญาโทให้อะไรมาคอยระโวภาษาโทหะเมาะ แต่ออกเนียให้อีโอนก่อนเจ้าอัญญาโท เปียนินึกระโวภาษาโท ภาษาโทให้ดังเอิดตังอัญญาโทให้ต่อเปะ
โอ้ภาษาโทนี่ ก็เปิดลูกก่อนเจ้านี่ที่ไม่ดัง ก็เปิดอะไรสิคิล หรืออะไรไม่สนใจภาษา และไม่ดังคุณค่าของภาษานี่ อัน สิกมอลวนใส่สิจั่วลูกเว้ยจึงปันภาษา ตั้งตาภาษาบืนให้มีเลย ให้อนุรักษ์ดอ อ่อนครอบครัวให้นี่ดงให้ดงนี่เตอก่อนเจ้า
หลังจากที่ได้เบิ่งสารคดีแล้วได้มีคำแนะนำหยังเพิ่มเติมบ่
ได้ยินเออปะนยังไม่ดังโตไปเลี้ยง ไปยังดัง
อย่างน้อยก็ต้องตัดเตตลอกตัดเตกอก
แล้วอยากจะถามลูกอีกว่า ลุกไปถ่ายสารคดีลูก
ยายเขาก็บอกว่าเด็กเด็กของเรานี่เก่งมากค่ะที่ตัดต่อให้ชุมชนนี้ได้ดูแล้วก็สืบสานต่อไปค่ะ
พระอาจารย์ก็ให้ข้อคิดไว้ว่า ทุกอย่างที่เป็นวิถีชีวิตของชาวไทโส้จะมีอนุรักษ์ต่อไปได้ก็อยู่ที่ลูกหลานของชาวไทโส้ค่ะว่าให้ความสำคัญกับวิถีชีวิตหรือว่า ชุมชนชาวไทโส้ประมาณไหนค่ะ
เอาการศึกษาเป็นใหญ่เอาคุณพ่อคุณแม่เป็นใหญ่เอาความรักคุณพ่อคุณแม่เป็นใหญ่
แม้ว่ากลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆเนี่ยจะมีอัตลักษณ์มีความคิดความเชื่อเป็นของตนเองแต่ว่าเขาก็สามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างสงบสุขโดยที่ ต่างฝ่ายก็ต่างเคารพในอัตลักษณ์ของแต่ละกลุ่มอย่างเงี้ยค่ะ
สำหรับในห้องนะคะก็มีหลายชนเผ่าแต่เราก็สามารถอยู่ร่วมกันได้โดยไม่ทะเลาะกันค่ะ ค่ะและในหมู่บ้านของหนูนะคะก็ไม่ใช่มีแค่โซ่ค่ะก็ยังมี ย้อมีกระเลิงแล้วก็ มีโซ่ก็สามารถอยู่ร่วมกันได้ค่ะหนูอยากสื่อให้ทุกคนรู้ทุกคนเข้าใจว่าชนเผ่าไทโส้ของเราก็มีตัวตนในประเทศไทยก็ยังเป็น ชนกลุ่มหนึ่งที่ใช้ชีวิตอยู่ในประเทศไทยค่ะ